เรื่องปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความพยายามจากสองฝ่ายนะคะต่อการหยิบยกเรื่องนี้เข้าสู่เวทีระหว่างประเทศค่ะขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่ผ่านมาก็พยายามที่จะให้องค์กรด้านอิสลามระหว่างประเทศเข้ามาดูแลเรื่องนี้ขณะที่ภาครัฐและหน่วยงานความมั่นคงที่ผ่านมาได้เชิญตัวแทนขององค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ OIC และสันนิบาตมุสลิมโลกลงพื้นที่เพื่อดูปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคใต้นะคะหวังที่จะนำไปสู่กระบวนการสร้างสันติภาพค่ะติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
การประชุมผู้นำศาสนานานาชาติช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ของผู้นำเจ็ดศาสนาจาก สิบสาม ชาติ รวมถึงเลขาสันนิบาตโลกมุสลิม ที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา เป็นส่วนหนึ่งในการทำความเข้าใจกับประชาคมโลก สอดรับกับนโยบายแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพิ่มการปฏิสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการแก้ปัญหาผ่านผู้นำและองค์กรระหว่างประเทศ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ที่ปรึกษา OIC ได้กล่าวประณามการก่อเหตุร้ายของกลุ่มก่อความไม่สงบ หลังดูการแก้ปัญหาของรัฐบาลในพื้นที่ และเห็นว่าการใช้ความรุนแรงทำลายชีวิต ของขบวนการแบ่งแยกดินแดน บี อาร์ เอ็น ขัดกับหลักคำสอนในศาสนาอิสลาม ขณะที่เลขาสันนิบาตโลกมุสลิม ตั้งข้อสังเกตในลักษณะเดียวกัน
ธิการสันนิบาตโลกมุสลิมท่านก็พูดชัดเจนว่าหลักของมุสลิมเนี่ย ท่าน ไม่เห็นด้วยกับ แนวสุดโต่งแล้วก็ ไม่ไม่เห็นด้วยกับต้องรณรงค์และปฏิเสธความรุนแรงนะฮะ และที่สำคัญที่ท่านพูดไว้ที่มหาวิทยาลัยอิสลามซึ่งซึ่งคิดว่าน่าจะต้องไปนำไปเผยแพร่คือ ท่านได้พูดว่า หลักการศาสนาทุกศาสนาเป็นเรื่องที่ดี แต่มีบางคนใช้ประโยชน์ เอาไปใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่ดี
นายกสภามหาวิทยาลัยอิสลามยะลา และอดีตรองนายกรัฐมนตรี ยอมรับว่ายังมีความพยายามนำปัญหาภาคใต้ไปสู่เวทีสากล แต่เห็นว่าการทำงานของรัฐบาลตลอดช่วงที่ผ่านมา มีส่วนต่อการทำความเข้าใจกับประชาคมโลกมุสลิม
ขณะนี้ไอ้กระแสของการที่จะพูดกันในเวทีโลกโดยเฉพาะเวทีโลกมุสลิมของสันนิบาตมุสลิมโลกก็ดีหรือ OIC ก็ดี ลดลงไปเป็นอย่างมากเขาเห็น หนทางของการแก้ปัญหาของรัฐบาลแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลได้เดินทางในหนทางที่ที่ถูกต้องแล้วก็ ข้อสังเกตต่างๆของ OIC ก็ดี ของมุสลิมโลกก็ดีก็ตรงกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเช่น
ส่วนหนึ่งของนโยบายของสมชเองหรือของสบตเองเนี่ยที่จะเน้นในเรื่องของ การการสร้างความชอบธรรมนะฮะให้กับการต่อสู้หรือการทำงานของของรัฐในเรื่องของการแก้ปัญหา ความไม่สงบภาคใต้นะฮะ เพราะมันเป็นเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับแล้วก็ทำให้โลกมุสลิมเนี่ยหรือว่าประชาคมโลกเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการต่อสู้ ที่รัฐบาลไทยพยายามที่จะแก้ไขปัญหา ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือว่าการให้ความยุติธรรมกับ พี่น้องมุสลิมแล้วก็หรือว่าการเปิดเปิด ให้มีอิสระหรือว่ามีเสรีภาพในการ ในในการการดำเนินการในด้านศาสนานะซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งด้วยนะฮะก็คือว่าทำให้ปัญหาภาคใต้เนี่ยมันไม่ยกไปสู่ยกระดับไปสู่ระดับสากล
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เตรียมนำผลสรุปที่ได้จากการประชุม รวมถึงข้อเรียกร้องให้ผู้นำศาสนา ใช้หลักการทางศาสนาทำความเข้าใจกับประชาชน ให้เข้าใจถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ขึ้นหารือกับผู้นำศาสนาในพื้นที่ คาดหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ของการใช้ศาสนาแก้ปัญหาขัดแย้ง เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ThaiPBS รายงาน